ดูกันต่อนะคะกับแก๊งนี้ค่ะแก๊งเคหาดดาวเมื่อวานคืออ่าโดยส่วนตัวเนี่ยสนิทกันค่ะไม่ได้เจอนานเมาส์มอยกันสนุกมากเลยนะคะแกรนแป้งโกะแล้วก็พี่อักนะคะก็มีคู่จิ้นนะคะพี่อักกับแกรนด้วยแล้วก็แป้งโกะเนี่ยเล่นในเคหาดดาวนะคะคู่กับนิวชัยพลค่ะส่วนพี่แดนวรเวทนะคะก็เล่นเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะคู่กับแป้งออนจีลาค่ะก็ต้องมาให้กำลังใจกันนิดนึงค่ะก็มาเมาส์มอยกันค่ะหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องละครเรื่องปีใหม่เรื่องแต่งตัวเรื่องเออรู้สึกน้องแกรนเนี่ยจะโดนหนักที่สุดแล้วล่ะค่ะไปดูความฮาความเกรียนจากแก๊งนี้กันเลยนะคะอ่าไปชมกันเลยค่ะ เมาส์มอยวันนี้แก๊ง
เคหาดาว
เคหาดาวใช่ค่ะมาเชียร์พี่แดนเลย
ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะ
่
มาเชียร์แพตตี้ครับผมมาเชียร์แพตตี้
เออแพตตี้สู้ๆค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกรงใจพี่แดนด้วยอยู่ตรงนี้
เอ๊ะพี่แดนนี่คู่ใครคู่เธอเอ้ยไม่คู่กับ
คู่กับพี่แป้งออน
พี่แป้งออนจี
พี่แป้งออนจิร
จิรา
รา
าใช่ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะดูหน้าหนังแล้วไม่ได้หนังหน้านะหน้าหนัง
หน้าหนัง จริงๆว่าดูโปสเตอร์ก็น่าสนใจแล้วอะเพราะว่ามีแต่คนแบบว่าเหมือนเป็นแบบเป็นตัวเออเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นตลกตัวพ่อของวงการอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ละคนแล้วก็แบบเราก็เชื่อมั่นในฝีมือพี่แดนอยู่แล้วค่ะ
แป้งว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมแบบพ่อลูกอ่อนกัน จริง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 กระแสมาพ่อลูกอ่อน
อ๋อจริงเหรอ
ไอดอล
เออ
เน็ตไอดอลรุ่นเก่า
รุ่นบุกเบิกเน็ตไอ
ยุคยุคแรกยุคแรก
ต้องต้องต้องมีรุ่นเก่าด้วยเออรุ่นบุกเบิกรุ่น
ดอลรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกค่ะ
บุกเบิก
คือตอนแรกมาเราคือเรารับ
handmade นะคะ
เรารับปากกันไว้ตั้งแต่วีคที่แล้วคือทุกคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือมือ
ทุกคนเลยว่าแบบเฮ้ยรับปากกันไว้ว่าจะมาดู
ค่ะ
แต่พอใกล้ๆวันปุ๊บเนี่ยมีคนบอกว่าเอ้ยไม่ไปแล้วนะพี่อักเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
พี่อากไม่จริงเลยค่ะ
ซึ่ง
แกนพร้อมมาเสมอเพื่อพี่แดน
แต่งเต็มแต่งเต็มแต่งเต็ม
แต่งเต็มวันนี้มาจากบ้านนะคะ
แต่งตัวเต็มที่สุด
มาจากบ้านเพื่อที่จะมาถ่าย
แคปหน้าจอแล้วส่งให้พี่แจ็คดูได้ ไม่แต่มาเชียร์มาเชียร์ครับตั้งใจแต่ว่าคือมามากันฉุกละหุกแต่ว่าไม่ได้แบบเตรียมดอกมงดอกไม้มาก็เลย
ไม่เมื่อวานไปปะเออ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปเดินเลือกซื้อกันกับแป้งโกะมากับแกนด้วยเมื่อกี้
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นกระเช้านี้แล้วก็มีการ์ดด้วยครับ
homemade นี่ค่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
ใช
ใครคิดการ์ดอะแป้งเหรอ
่
แป้งลงไปซื้อมา
ก็วิ่งไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ลายมือกันเองนะคะ
เป็นงาน
แต่แกรนไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเขียนนี่นะครับคือมาถึงก็สายแล้วแล้วก็มามาแบบมาเอาหน้าแค่ตรงนี้นิดนึงใช่ป่ะ
ให้เกียรติแกรนด้วยแกรนมาจากรังสิตนะคะ
อ๋อ
บ้านไกลมากจริงอุตส่าห์หอบมา
เออ
แต่รถไม่ติดนะช่วงเนี้ย
วิติดนะ
ไม่ได้แซวเล่น
<laughs> พี่แจ๊ค
อ่ะมาขายของเราดีกว่า
ครับเอาเลย
คาหาดเดียว
เค
เคหาดดาวค่ะ
ดาว
จะพยายามจะผวนไง
หวน
เป็นไงความเฮฮาเห็นบอกกองนี้สนิทกันมากเลย
ใช่จริงๆ
ใช่ใช่
เมื่อวานก็เพิ่งไปปาร์ตี้มานะที่บ้านเบาๆค่ะปาร์ตี้วันใหม่
คือถ้ามันออกสื่อได้ก็อยากจะเอารูปแกรนให้ทุกคนดูแต่เพื่อนมันออกสื่อไม่ได้ค่ะ
พี่แป้งค่ะ
คือคือธีมของปาร์ตี้เนี่ยเป็นธีมเอ่ออะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อน
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งแป้งก็เตรียมแบบเป็นเหมือนชุดนอนหมีแพนด้าเอามาใส่แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ของแกรนเป็นไงฮะ
ประมาณแบบทั้งตัวอ c เซสซอรี่ประมาณยี่สิบชิ้นนะคะ
เฮ้ยไม่ถึงสิบกว่าพอเป็นสีชมพูหมดเลยพี่แจ๊คเป็นลายจุดเป็นดอกเป็น
เหมือนไปวิ่งราวอ่ะ ดูภูมิใจนะ
เฮ้ยมีกระเป๋าสะพายข้างมีสร้อย
อันนั้นตัวจริง
ใช่ก็คือเราเอา prop ในบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยเรา happy มากกับการที่จะแต่งมาแล้วแต่งมาคนเดียวค่ะ
ค่ะ
คนอื่นไม่มีใครมาเลยนัดกันดิบดี
ก็หลอกกันสิ
ใช่ค่ะเนี่ยพี่อักก็ไม่ยอมแต่งมา
ไม่เชิงหรอกคือเขาก็คิดธีมกันแต่ว่ายังไม่ตกลงกันแน่นอนว่าเฮ้ยเอานะอย่างนี้นะแต่คือแต่คือแกรนเนี่ยมาพร้อมถุงเครื่องแต่งตัวเพียบเลยแล้วก็แบบไปเปลี่ยน
ว่าเราจะเต็มแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอกนะนางเต็มทุกงานอยู่แล้ว
คือแต่แต่งออกมานี่กะจุดธูปไหว้เหมือนกันนะตอนแรกเหมือนแบบถ้ามีผ้าแถบสามอันเนี่ยไหว้เลยจริงๆ
คือเหมือนไปวิ่งราวแถวแบบประตูน้ำอ่ะแล้วก็แบบหยิบอะไรก็ได้แล้วก็ใส่
ให้เกียรติแกนด้วยค่ะแกนตั้งใจแต่งไปแต่ว่าวันนี้แกนเป็นดาวเด่นของงานอีกแล้ว
จิ้นหน่อยคะกลัวคู่จริงว่าไหมคะ
คู่จริงผมอ่ะผมมาปลอดภัยถามอีกฝั่งดีกว่าครับถามอีกฝั่งดีกว่าครับ
หล่อพี่แกนหล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
ติดเออติดตามดูในอินเทอร์เน็ตเฉยๆอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ชื่ออะไรนะชื่อคนนั้นชื่ออะไรนะ
ใช่ไหมเฮ้ยดูตามข่าวจริงๆไม่รู้
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับเรื่องนี้เราก็อยากรู้เหมือนกัน
เออนี่เราก็รอฟัง
ไม่เขาก็ไม่ว่าไงค่ะ
เห็นไหมคือแบบ
สายสอง
เขาก็ไม่ว่าไงเขาก็แบบแซวๆเฉยๆค่ะ
หาเฮเนาะ
ใช่
เฮฮา
สนุกสนาน
ค่ะ
เฮฮากัน
ค่ะ
สนุกสนานอยากให้ดูคู่ของเราจริงๆคู่กันกับพี่อักคือเป็น
ไปครับ
แล้วคู่อื่นล่ะ
เป็นคู่ที่ดีที่สุดในเคหาดดาวไม่อยากจะพูดเลยพี่แจ๊คใช่ไหมพี่อัก
คือ
พี่นิวอ่ะ
ลงตัวมากพูดตรง
คือมันลงตัวมากมันเป็นอะไรที่แบบ
แพ้ละแป้งพี่นิวอ่ะ
เอาเถอะค่ะก็ยังไงก็รอให้ผลงานพิสูจน์ดีกว่างอ
คือ คู่ คู่พี่แป้งโกะนิวนี่คือแบบน่าอึดอัดอะค่ะเป็นคู่ที่แบบอึมครึมจะพูดอะไร
เฮ้ย
เราผิดอะไรเนี่ย
ก็ไม่พูด
เออ
เอะอะอะไรก็
ไปทำลายกูเขาทำไม
คือมันมันมันอะไรที่ไม่ใช่อะค่ะรอคู่รอดูคู่ทวนเหมียวดีกว่าน่ารักมุง
เออ
หกมกราเจอกัน
มิงฟรุ้งฟริ้งใช่ค่ะ
ประมาณกลางเดือนนั่นแหละครับ
ค่ะ
ได้ตลกอ่ะ